สวัสดีจ้า วันนี้ตอนเย็นๆยายเงินมานั่ง เฝ้าไม่ให้นกลงกินข้าวในนา เย็นแล้วก็ยังมีลงอยู่บ้าง แต่ไม่เยอะตอนเย็น มันจะมาเยอะตอน ช่วงแดดร้อนๆ ช่วงบ่ายโมงถึงบ่าย บ่ายสามโมงสี่โมง จะเยอะมาเป็น ร้อยตัวสองร้อยตัวก็มา นกพิราบ ตอนเย็นๆนี่ก็จะมีนกกระจอก ขึ้นอยู่บนต้นไม้แล้วมันก็บินลงไปกิน ไปตัดต้นเลย มากับน้องแซลมอนเหมือนเดิม พาน้องออกมาตากอากาศเย็นๆข้างนอก อยู่แต่ในบ้าน ในกรง กลัวเขาจะเครียดเนาะ เช้ามาเย็นมา ถ้ายายเงินอยู่ตอนกลางวันก็อยู่ ด้วยกันทั้งวัน ถ้ายายเงินไม่ได้ไปทำธุระนอกบ้าน แต่น้องซาลาเปาไม่ได้ไม่ได้ออก เพราะว่ามันเอามาด้วยกันไม่ได้ เดี๋ยวน้องซาลาเปาเขาตกใจเสียง เสียงที่เขาจุด บรรทัดไล่นกอ่ะ เดี๋ยวมันจะบินเตลิดไปมันไม่ยอมกลับ ก็เลยไม่กล้าออกมาเล่น เขาจุดกันต้มตำต้มตำไล่นก ถอกันไปถอกันมา ยายก็ไล่ไป อ้าวไปลงของเจ้าอื่น เจ้าอื่นเขาก็ไล่วนไปเวียนมา ยายเงินจุดไม่ได้แล้วเพราะน้องแซลมอนอยู่ด้วย เดี๋ยวเขาตกใจ ตกใจ อืม ไหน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  ช่วยยายเหรอ ช่วยยายเฝ้านก เสียงร้องจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กค่ำมา ไม่มืดไม่เข้านะนกอ่ะ แต่ก็เบาแล้วแหละ แดดเย็นๆแล้ว เหลือแต่นกน้อยๆ กินข้าวเหมือนกัน แต่ว่ากระเพาะเขาเล็ก ก็กินไม่หมดเท่านกพิราบ ยังจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก นกกระจอกกระจิบ ข้าวกำลังต้นเล็กๆกำลังแทงขึ้นดิน กินได้ทั้งยอดทั้งเม็ดเลยเนี่ยขนาดเนี้ยนกนกมันกินอะ กินได้ทั้งต้นเลย มากับน้องแซลมอน นกกระจอก บินขึ้นบินลง ดูยายดิ ดูยายเดินทำอะไรนู่น ม่อน ดูยายเดินทำอะไร ยายทำอะไรครับ บินลงอีกแล้ว ได้ได้ยินเสียงได้ยินแต่เสียงน้องนกอะ ตัวมันเล็กมองไม่เห็น ได้ยินแต่เสียงมันร้อง กินอยู่นั้นตวงนกปากห่าง นกปากห่างเนี่ยยายเงินไม่ไล่หรอก เขากินแต่หอย ถ้าไม่มีนกปากห่างนี่ หอยเชอรี่ลงแล้วก็ หว่านลงไปก็เสียหาย หอยกิน อยู่บน บนฟ้าก็นก อยู่ในไร่นาก็หอย ศัตรูพืชก็เป็นหญ้าอีก อุปสรรคหลายอย่างชาวนา เล่นอะไร สนุกอะไรนักหนาเนี่ยฮะ ชอบกัด กัดเล่น ชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนา วันนี้ลมไม่แรงเท่าไหร่ ลมกำลังดี กำลังเย็นสบาย ไปเสาะหากินแล้วค่ำมาก็เข้าหารัง เจ้านกน้อยๆ ลงมากินแล้วก็ขึ้นไป เดี๋ยวสว่างแล้วก็ลงมากินใหม่ ม่อนเนาะ ม่อนไม่ต้องหากินก็ได้กิน ม่อนน่ะ จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก ฟังเสียงนกเสียง ธรรมชาติ มองไม่เห็นเนาะในกล้องนกตัวน้อยจัง บินมา นกตัวน้อยๆ นกกระจาบ อาจจะวิ่งผ่านตา ถ้าดูในทีวีก็จะเห็น ดูในโทรศัพท์ยายไม่ได้ใส่แว่นตามาก็มองหานกไม่เห็น แต่ตาเปล่ายายเห็น แต่มองใน ในหน้าจอโทรศัพท์ที่ถ่ายเนี่ยไม่ ไม่เห็น จอมันเล็ก น้องแซลมอน มอน มอน อากาศเย็นสบาย ชมทุ่ง ทุ่งกว้าง นกเขาก็เยอะ อุปสรรคเยอะแยะทำนา นกก็หลายชนิด ทั้งหอย ทั้งนก ทั้งหญ้า ลงทุนยาฆ่าหญ้า ใส่ปุ๋ย ซื้อปุ๋ยก็แพง ค่าแรงงานก็แพง จ้างเขาฉีดยา จ้างเขาไถ เขาคาดหว่าน ยังจะใส่ปุ๋ย ก็จ้าง จ้างเขาเก็บเกี่ยว ลากไปถึงโรงสี ก็ต้องเจ้าของนาเป็นคนจ่าย ทางโรงสีเขารับอย่างเดียว แล้วก็ค่าตาช่างอีกนะ ค่าตาช่าง ช่างขายอีก ทุกอย่าง ถึงโรงสี ทำแล้วก็เอาไปให้ถึงโรงสีขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปยายเงิน ขอบคุณที่ติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายเงินทำคลิปต่อๆไป ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า